คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพามาที่บริษัทบัตรกรุงไทย เพราะว่าบริษัทนี้กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างรายได้ แล้วก็ธุรกิจใหม่นะคะ จากที่ 7 ปีที่แล้วนะคะ เราเห็นการเติบโตเป็น New S Curve แต่ผู้บริหารมองว่าจากนี้ไปถ้าจะต้องมีการเติบโตครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งจะต้องมีธุรกิจใหม่เข้ามาเสริมนะคะ แต่ว่ากลยุทธ์นั้นจะไปในทิศทางใดเป็นอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมดิฉันพาไปสัมภาษณ์ผู้บริหารกันค่ะ คุณหมอมองภาพรวมของเศรษฐกิจยังไงคะ แล้วก็ธุรกิจของ KTC เนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ผมคิดว่าเศรษฐกิจปีหน้าน่าจะได้รับผลกระทบ <coughs> พอสมควรผมว่าเราเห็นอยู่แล้วว่า ตัวเลขจาก สถาบันต่างๆเนี่ยก็ ปรับ ลง สำหรับการเจริญเติบโตของประเทศไทยในปีหน้า แล้วก็ผลกระทบเศรษฐกิจโลกเนี่ย ยังไงอเมริกากับจีนต่อให้ตกลงได้ในเบื้องต้นเนี่ยยังมีปัญหาอีกเยอะ นะฮะ มันคงจะเห็นลักษณะของการแบ่งขั้วที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นเพราะว่า มันเกิดความไม่วางใจซึ่งกันและกันมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจ ในโลกที่มีการแบ่งขั้วเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้น นะฮะ แล้วก็ถ้ามันมีผลกระทบกับเศรษฐกิจภายในประเทศ เราเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ สินเชื่อบริโภคใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนได้รับผลกระทบเราก็ได้รับผลกระทบ
อืมค่ะ ทีนี้ทาง KTC เนี่ยวางกลยุทธ์เอาไว้ยังไงคะสำหรับใน 3 ปีข้างหน้าในเมื่อภาพรวมเนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าทิศทางจะเป็นยังไง
เรา ปกติเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเรามองในแง่ของ ความรู้สึกของลูกค้าที่มีต่อเราก่อนคือเราต้องทำให้ลูกค้ามั่นใจว่า สิ่งที่เราเสนอให้กับเขาอะ ไม่มีอะไรซ่อนเร้นอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เราจริงใจกับเขา นะครับ เรา บอกไม่ได้หรอกว่าโปรโมชั่นเราจะเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุด เราอาจจะดีที่สุดในบางเรื่อง พอไปได้ในบางเรื่องอาจจะแย่กว่าคนอื่นในหลายเรื่อง แต่ว่า เราไม่หลอก
อืม
คือผมคิดว่า ในสังคมนี้ลูกค้ามีทางเลือก แต่ลูกค้าเองเดี๋ยวนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเชื่อถือใครได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราทำให้กับเขาได้คือเราทำให้เกิด ความเชื่อถือกับเราเกิด trust กับเรา คือถ้าลูกค้ามี trust กับเราเนี่ย ถ้าของคนอื่นดีกว่าก็ใช้เขา แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยใช้เราเนี่ยปลอดภัยที่สุด เพราะเราดูแล
อืม
แล้วเราดูแลลูกค้าเสมือนหนึ่งเป็นตัวเราเอง ผมบอกกับ พนักงานเราเสมอว่าต้องคิดว่าถ้าเราเนี่ยเป็นลูกค้าเนี่ย เราชอบสิ่งนี้ไหม เราอยากได้รับบริการสิ่งนี้ไหม
อืม
เวลาเราทำอะไรกับเขาเนี่ยเราต้องคิดว่าถ้าเป็นเราได้รับสิ่งนี้เนี่ยเราโอเคไหม ถ้าเราโอเคก็ทำ
อืมแล้วปี3ปีข้างหน้าเนี่ยพอร์ตรายได้ของ KTC เนี่ย ที่เราวางเอาไว้เนี่ยสัดส่วนมันจะเป็นยังไงคะฐานลูกค้าหลักเรายังคงเป็นบัตรอยู่ไหมคะ
จริงๆธุรกิจหลักของ KTC มี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นบัตรเครดิต
อือฮึ
นะครับ อันนี้รวมถึง payment ทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล นะครับธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยผมว่ามันก็ยังไปเรื่อยๆนะฮะเรามีการโตอยู่ในระดับประมาณ 10% บวกลบ นะฮะ แต่สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย มันมีคนเข้ามาเล่นเยอะขึ้น
อืม
นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เริ่มขยายไป ธุรกิจ จากสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันในวันนี้เนี่ย ก็เริ่มไปทำสินเชื่อ ทะเบียนรถนะครับแล้วก็เริ่มไปสู่ธุรกิจของพิโก้แล้วก็นาโน
อืมค่ะ คุณหมอคิดว่าสิ่งที่เราขยายไปเนี่ยโอกาสของ KTC เนี่ยความเก่งของเราเนี่ย เราจะมีโอกาสในธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นยังไงคะ
เรา ควรจะมีโอกาส ที่ดีพอสมควรนะฮะ ถ้าดูความเสี่ยงเนี่ยสินเชื่อที่เสี่ยงที่สุดคือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันอะไรเลย ที่เราทำอยู่ นะครับ และนั่นคือสินเชื่อที่มีความเสี่ยงที่สุดแล้ว มันที่เราไปเนี่ยเป็นสินเชื่อที่มีความเสี่ยงน้อยลง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เราก็รับความเสี่ยงที่น้อยลง ถูกไหมครับผลตอบแทนเนี่ยยังไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าจะน้อยลงหรือเปล่า
อืมค่ะ ทีนี้ถ้ามองในแง่ของตลาดที่เราเข้าไปเนื่องจากว่าตลาดสินเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่คุณหมอบอกว่าแข่งขันสูงมากหรือแม้กระทั่งบัตรเครดิตเราก็ต้องไปแข่งกับธนาคารพาณิชย์
ครับ
กลยุทธ์ของเราที่เราจะเข้าไปในตลาดต่างๆเหล่านี้คืออะไรคะ
แม้ถ้าผมพูดคำเดียวมันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆเราขายความจริงใจอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คือเราไม่หลอก
อืม
เราไม่มีอะไรซ่อนเร้นเราไม่มีอะไรแอบแฝง แล้วก็ เราเป็นแบบนั้น
อือฮึ
ในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆเราไม่ใช่คนที่มีโปรโมชั่นเยอะเลยนะครับ ถ้าดูในเราแทบจะไม่มีโฆษณาไป ลูกค้าเราเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ 10% ต่อปีมาตลอด
อืม
ถามว่า ในเมื่อเราไม่ได้โฆษณาเราไม่ได้ทำอะไรออกไปลักษณะนั้นเนี่ยเขามาได้ไง
อือฮึ
แล้วเราไม่เคยซื้อลูกค้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วลูกค้าเชื่อคือ เราจริงใจ แล้วเราเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น
อือฮึ
แล้วเราดูแลลูกค้าเราเป็นแบบนั้นจริงๆ
อือฮึใน3ปีข้างหน้าเนี่ยที่เราเป็นเดิมของเราก็คือบัตรเครดิต กับที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเป้าหมายเรา3ปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสะท้อนให้ผู้ถือหุ้นเห็นเนี่ยคืออะไรคะทั้งในเชิงของปริมาณและคุณภาพ
ผมคิดว่าสำหรับผู้ถือหุ้นเนี่ย สิ่งที่เขาสนใจคือกำไรเราจะโตไปในระดับไหน
ใช่ค่ะ
ตลอด 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราโต เพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
จนล่าสุดเนี่ย ปีที่แล้วเราก็ปิดที่ประมาณ 5,000 ล้าน 5,000 นิดๆนะฮะ ปีนี้เนี่ยชัดเจนแหละเราก็คงปิดประมาณ 5,000 นิดๆบวกลบ 10% นะครับจากนี้ไปเนี่ยฐานที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย เราก็จะกำไร โดยมีอัตราการเติบโตเท่าเดิมเนี่ยยากขึ้นอันนี้คือเหตุที่เราพยายามที่จะทำ ธุรกิจอื่น
อืม
ที่จะทำให้เราโตมากขึ้น ในเรื่องกำไรเรื่องกำไรเนี่ย เรายังไงก็ต้องทำให้มันโตขึ้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบโจทย์กับ ผู้ถือหุ้นเรา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยอีกมิติหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากขึ้นในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ พอเราขึ้นมาเป็น SET 50 นะฮะหรือ SET 50 เนี่ย หนึ่งในสิ่งที่เราควรจะต้องทำมากขึ้นคือความรับผิดชอบต่อสังคม นะฮะ ถ้าเราเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีโอกาส ผมคิดว่าเรามีหน้าที่ซึ่งไม่ได้เขียนไว้แหละ ที่จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ใส่ใจกับสังคมเยอะขึ้นไอ้คำว่าสังคมที่ผมพูดผมไม่ได้หมายถึงว่าการไป ทำ CSR ในลักษณะให้คนเห็นว่าเราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ไม่ใช่
อืม
สำหรับเราคือการที่เราไปพัฒนาให้สังคมดีขึ้น ทำให้คนมีอาชีพหรือทำให้คนมีโอกาส ทำอย่างไรก็ตามที่ทำให้สังคมโดยรวมดีขึ้น
อืม
โดยที่ ไม่ได้เป็น cost
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าในกระบวนการทำงานของเราทั้งหมดเนี่ย ต้องคิดถึงเรื่องเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงาน
อืม นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะไปนำไปสู่ความยั่งยืน
ใช่ครับแล้วมันจะนำสู่ความยั่งยืน
ใช่ไหมคะเราเน้น ให้เรื่องของความยั่งยืน
ใช่ครับ
มีขึ้นมันเป็นการเพิ่ม value ให้กับ KTC ในด้านไหนบ้างคะ
ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเพิ่ม value ในลักษณะไหน
ค่ะ
<coughs> คือเราอยู่ในสังคม ถ้าเราใช้สังคมดีเราจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะครับถ้าเราทำและเราซื่อสัตย์กับตัวเองเราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราพูด กับลูกค้าและเราทำในสิ่งนั้น ในระยะยาวเนี่ย ลูกค้าจะเชื่อถือเรา ก็หมายความว่าเราเนี่ยจะสามารถทำธุรกิจโดยที่ มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสื่อ ต่างๆน้อยลงเพราะ เขามีความเชื่อถือในตัวเราแล้ว
อืม
เราพูดเราไม่ต้องไปนั่งหาคนอื่นมาการันตีว่า เราพูดจริงนะเพราะเมื่อไหร่ที่เราพูดเขารู้ว่าคนคนนี้ เชื่อเถอะถ้าเขาพูดแล้วเขาทำ
อือฮึ ค่ะ
ผมว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วเราต้องทำจนเป็นนิสัย เพราะฉะนั้นการทำเป็นนิสัยเนี่ยต้องเริ่มแต่ คิดว่าเขาเสมือนเรา เวลาเราให้อะไรเขาเราทำอะไรเขาเราต้องคิดว่าเราทำกับตัวเอง เป็นอย่างไรผมว่า เวลาหลักการคิดแบบนี้นะฮะแต่ว่าเวลาเราทำเราก็ต้องคิดว่าการกระทำของเราเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรกับสังคม
ค่ะ
ถ้ามันมีผลกระทบในทางลบกับสังคม เราก็ไม่ควรจะทำนะฮะแต่ว่าบางทีผลกระทบเนี่ยเราต้อง
อืมค่ะ
คิดถึงผลกระทบในลำดับที่1และลำดับที่2ลำดับที่3บางทีเนี่ยดูเหมือนผลกระทบในลำดับที่1โอเค ต้องคิดถึงลำดับที่2ลำดับที่3ด้วยว่ามันโอเคด้วยหรือเปล่า บางครั้งก็ต้องมีการถ่วง น้ำหนัก
อืมอืมค่ะ คือสิ่งที่คุณหมอกำลังจะบอกว่าเป็นเพราะว่าตอนเนี้ยลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้น ใช่ไหมคะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ทาง KTC แตกต่างได้คือความน่าเชื่อถือแล้วก็สิ่งที่มันดีกับสังคมที่กลับคืนเข้ามาทีนี้เรียนถามคุณหมอนิดนึงว่าคุณหมอ มีความเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามา disrupt เพราะว่าอย่างบัตรก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าบัตรยังคงอยู่ไหมหรือว่าต่อไปนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการหมุนเวียนเงินอยู่ในเทคโนโลยีที่เป็นแอปต่างๆหรือว่ามือถือสมาร์ทโฟนไม่ต้องใช้บัตรก็ได้คุณหมอมองยังไงคะกับเรื่องของการถูก disrupt
เทคโนโลยีเนี่ย เข้ามามีผลกับการเปลี่ยนแปลงของการทำธุรกิจอยู่แล้วครับ บัตรเครดิตเนี่ยชื่อเป็นบัตรเครดิตเนี่ย แต่ว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันลดลงไปอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้มือถือในการชำระเงินโดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตได้เช่น Samsung Pay หรือ Fitbit Pay Garmin Pay พวกนี้ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตแล้วนะ แต่เราก็ยังเรียกว่าบัตรเครดิตอยู่
อืม
นะฮะ ถ้าดู Apple Pay ที่ออกมาตอนหลังเนี่ย เขาใช้โทรศัพท์เป็นหลัก ใช้บัตรเนี่ยเป็น รองในอดีตเนี่ยใช้บัตรเป็นหลัก ใช้อย่างอื่นเป็นรอง ผมว่า เทคโนโลยีเนี่ยวันนี้มันถึงระดับที่สามารถทำได้หลายอย่าง ทุกคนไม่ได้ ผมว่าคนไปหลงกับคำว่าบัตรเครดิตจริงๆวันนี้ คนก็ไม่ได้ใช้บัตร อย่างเดียวก็ใช้มือถือ แต่ว่าอย่างนี้ฮะ ผมว่าคนมันมีความแตกต่าง ขึ้นอยู่กับ คนแต่ละคนก็มีความไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างเช่น เราพยายามบอกลูกค้าว่า อย่ารับ statement ให้เปิดอ่านในอีเมลได้
อืม
ได้เปิดอ่านในแอปได้ มันก็จะเป็นการลด โลกร้อน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า ถ้าถามเด็ก Gen Z เนี่ยนะฮะหรือ Gen Z เนี่ย เขาใช้มือถือตลอดเขาก็โอเคแหละ
อืม
แต่เรามีผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย ที่ไม่อยากใช้ มือถือ เขายังอยากใช้กระดาษเราต้องทำให้เขานะ
อืม
ไม่ใช่เราบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย เราจะทำสิ่งนี้เพราะเรารักโลก รักโลกมีหลายวิธี รักโลกที่ดีต้องไม่ บังคับให้ลูกค้าเราเนี่ยทำในสิ่งที่
เขาไม่ชิน
ผิดจาก วิสัยของเขา
อืม
แล้วก็ มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายมากขนาดนั้นผมว่าหลายอย่างที่เราต้องเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา drive ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราไม่ทำเกินกว่าสิ่งที่มันควรจะต้องทำ
อืมแต่ในมุมของเทคโนโลยีนี่คือเราสามารถไปได้ทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วไม่ว่า
เทคโนโลยีวันนี้เนี่ยมันไปได้ไกลมากนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ย มันไปไกลจริง QR นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตเลย
อืม
แล้วก็บัตรเครดิตก็ทำ QR ไม่ได้ด้วยนะ
อืม
เพราะ QR มันต้องใช้มือถือ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณหมอครับรูปร่างหน้าตาเนี่ยของการใช้เงินเนี่ยในรูปของเครดิตแบบนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงไหมคะ
ที่จริงเนี่ยบัตรเครดิตมันคือ payment
ค่ะ
มันคือการชำระเงิน การชำระเงินเนี่ย มีแค่2รูปแบบคือ1ใช้เงินของตัวเอง หรือว่าใช้เงินของคนอื่น
อื
นะครับ ใช้เงินตัวเองก็ไม่ว่าที่เราไปทำพร้อมเพย์ไปการโอนเงินจากบัญชีเราหรือทั้งหลายหรือบัตรเดบิต นี่คือการใช้เงินตัวเอง วันนี้ Travel Card ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปก็เป็นการใช้เงินตัวเอง
อือฮึ
อีกอันหนึ่งคือการใช้เงินคนอื่น บัตรเครดิตเนี่ยคือการใช้เงินคนอื่น
ค่ะ
ใช้เงินของบริษัทที่เขาเป็นคนออกบัตรก่อน แล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ 40 วัน 45 วันก็ค่อยไปใช้คืนเขา มันก็มี 2 รูปแบบ
ค่ะ สำหรับ KTC เนี่ย ในช่วง 3-5 ปีข้างหน้าคิดว่า business model มันจะเปลี่ยนไปไหมคะเพราะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงว่ามันอาจจะมีรายได้จากที่เราลงไปสู่ที่เป็นการปล่อยสินเชื่อตาม ระดับฐานรากเนี่ยมากขึ้นนะคะ 3-5 ปีจะเปลี่ยนไหมคะโมเดลเรา
เปลี่ยนให้มันต้องค่อยๆเปลี่ยนครับ
ค่ะ
ผมคงไม่บอกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลักษณะไหน
ค่ะ
แต่ผมจะยกตัวอย่างให้ว่าวันนี้โครงสร้างของรายได้ เช่น เราได้รายได้จากการที่คนไปรูดบัตรเรา
อืม
รายได้นี้จะน้อยลง นะฮะ เพราะค่าธรรมเนียมที่ร้านค้ารู้สึกว่ามันสูงเกินไป ก็ จะมีแนวโน้มที่ไปกดดันให้บริษัทที่เป็น แฟรนไชส์เซอร์ของบริษัทบัตรทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวีซ่ามาสเตอร์ ลดค่าธรรมเนียมพวกนี้ลงเพื่อให้คน
อืม
ใช้จ่าย เพื่อให้ร้านค้าอยากจะรับ เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมในส่วนพวกนี้ สำหรับเราที่เป็นคนทำเรื่องบัตรเนี่ย ก็จะมีรายรับพวกนี้น้อยลง
อืม
นะครับ ถ้าลูกค้า เขาใช้เงินโดยที่ พยายามไม่เป็นหนี้พอถึงเวลาก็ จ่ายเต็ม อันนี้รายได้ดอกเบี้ยก็จะน้อยลงแต่อันเนี้ย
อือฮึ
มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของลูกค้า อันนี้จะไม่เปลี่ยนมากนัก
อือฮึ
แต่ว่าในเรื่องของ payment ต่อไปก็จะมีเงินของตัวเองอย่างกรณีของเดบิต หรืออย่างกรณีของ wallet ทั้งหลายที่เขาทำของเขาเอง มันก็จะมีทางเลือกของคนเยอะขึ้น นะครับ ก็อันนั้นก็เป็นรูปแบบของธุรกิจที่จะเปลี่ยนไปก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะทำอะไรยังไงที่จะ ดึงให้ลูกค้าเนี่ย ยังใช้ ผลิตภัณฑ์ของตัวเองอยู่ ลูกค้าจะมีทางเลือกเยอะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าใครจะ ทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยยังใช้ตัวเองอยู่
ค่ะแสดงว่าของ KTC เนี่ยเราจะเห็นพอร์ตรายได้เนี่ยมีการเปลี่ยนบ้างถูกไหมคะที่คุณหมอเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ นี้
Business Model ของ KTC เนี่ยเรายังอยู่กับกำไร
ค่ะ
คือ Business Model มันมี 2 รูปแบบ อย่างกรณีของ Startup เนี่ย เขาไม่ได้สนใจกำไร เขาสนใจทำไงเขาจะมี member หรือสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ เราเรียกว่า burn หรือว่าเผาเงินหรือว่าใช้เงินไปเพื่อที่จะ เอาลูกค้ามาพวกนี้เข้ามาเยอะๆ แล้วเขาเชื่อวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขามีลูกค้าเยอะแล้วเขาจะเก็บเงินเนี่ย เขาก็จะสามารถเก็บเงินได้
อื
ซึ่งจริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้
ค่ะ
นะครับ ผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจกับธุรกิจลักษณะนั้นเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินธุรกิจโดยให้แน่ใจว่าในทุกธุรกรรมของเราเนี่ยเราสามารถที่จะทำกำไรกับมันได้ มันธุรกิจของเรา business model ของเรายังเป็น business model ที่ดูกำไรเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ KPI เราวัดเนี่ยเรายังดูกำไร เป็นหลัก แล้วก็ดูว่าเราสามารถที่จะโตกำไรได้หรือไม่
อืม
เพียงแต่ว่าในอดีตเราก็จะดูกำไรค่อนข้างมาก แล้วก็ดูความเสี่ยงในลักษณะของ คุณภาพของ portfolio สิ่งที่เราพยายามทำมากขึ้นในช่วง 2 ปีคือ กำไรที่เราได้เนี่ยต้องเป็นกำไรที่ ยั่งยืนนะ หมายความว่า
มีคุณภาพ
เราต้องไม่ไปทำร้าย สิ่งแวดล้อมนะ ไม่ไปก่อให้เกิดผลเสียกับสังคมนะ เราก็จะเริ่มเอามิติพวกนี้มาคิด มากขึ้น ซึ่ง ถ้าคิดในผลตามมาในลำดับที่หนึ่งอาจจะรู้สึกว่าทำ ธุรกิจลำบากขึ้น แต่ไม่ใช่ เพราะเรากำลังสร้าง สังคมที่ดีขึ้น เรากำลังสร้าง ทำวัฒนธรรมที่ดีขึ้น มันโดยเฉพาะคนของเราเนี่ยสำคัญมาก เราสร้างคนของเราเนี่ยที่มีความคิดในเรื่องนี้ที่มากขึ้นเนี่ย มันจะสะท้อนออกไปสู่คนข้างนอก ที่จะมองเข้ามาที่เราแล้วจะมีความรู้สึกว่าอันนี้แหละคือองค์กรที่ฉันควรจะเชื่อถือ
อืม
แล้วก็ จริงอยู่อันไหนดีกว่าเขาก็ต้องทำอันนั้น แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออกเอาคนนี้ไปก่อน เพราะว่าเราเชื่อเขา
อืม อือฮึอัตรากำไรสุทธิฟังจากคุณหมอแล้วก็คือเราจะให้ความสำคัญ
ครับ
อย่างอัตรากำไรสุทธิเพราะว่าของ KTC นี่คือ มาตลอดไม่ตกเลย
เราต้องขึ้นตลอดครับ
อันนี้คือจุดสำคัญที่เราจะให้ความสำคัญ
ใช่ ใช่
เมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องของการที่เราอาจจะยอมให้กำไรมันโตน้อยลง เพื่อที่จะไปลงทุนในเรื่องของการสร้างสมาชิกหรือ member เพิ่ม แต่ว่าการเพิ่มการขยายตรงเนี้ยมันก็จะนำมาซึ่งหนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาด้วย เรามีนโยบายการบริหารจัดการหนี้ NPL ยังไงคะ
ผมคิดว่าเราบริหาร NPL ได้ดี
ค่ะ
นะครับ จริงๆ ความที่เรามีกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ย คือถ้าเราใช้กำไรเพิ่มขึ้น 10% 10% ไปเรื่อยๆเนี่ยเราทำได้ แต่ที่บอกว่าเราเนี่ย อาจจะเอากำไรส่วนหนึ่งเนี่ยมาสร้างฐานธุรกิจใหม่ ซึ่งฐานธุรกิจใหม่เนี่ยพอข้ามไปสัก
อืม
2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ generate รายได้กลับมาให้เรา เคยตั้งเป้าไว้ในใจแล้วก็บอกกับลูกน้องบอกว่า KTC เนี่ยควรจะกำไรเป็น 2 เท่าได้นะ ใน 5 ปีข้างหน้า
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าใน business model ปัจจุบันเนี่ย มันไปไม่ได้หรอกเพราะฐานมันใหญ่ขนาดนี้มันจะขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยายฐานธุรกิจ การสร้างฐานธุรกิจใหม่เนี่ย มันต้องมีการลงทุน แต่ถ้าลงทุนโดยที่กำไรเราลดลง อันเนี้ยผู้ถือหุ้นเราคงไม่ชอบ
อืม
เราก็ ต้อง balance ให้ดีคือ เอากำไรส่วนหนึ่งมา สร้างการเจริญเติบโตโดยที่กำไรยังโตอยู่
อือฮึ ในช่วงระยะเวลาเนี่ยที่เราอาจจะต้องยอม ยังกำไรอยู่แต่ว่ากำไรอาจจะไม่เท่าโตเท่ากับในอดีตเนี่ย
ครับ
มันจะสักกี่ปีคะคุณหมอคะ
ผมว่าประมาณสัก 18 เดือนถึง 2 ปีนะฮะ คือแต่ว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าในการทำธุรกิจใหม่เนี่ยเกือบทุกธุรกิจเนี่ยนะฮะ หนึ่งเนี่ย เป็น business model ที่เชื่อว่ามันโอเคก่อน
อืม
แล้วก็2 scale คือทำให้โต2เฟสเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่เราเห็นแล้วเพราะเราเริ่มทำ เราเริ่มเห็นแล้วว่า business model ที่เราไปเนี่ยถูกต้อง
อือฮึ
กระบวนการวิธีการทำงาน มันเข้ารูปเข้ารอย สิ่งที่ยากต่อไปคือ ทำให้มันโต เราก็ต้องเริ่มดูว่าจะทำอย่างไรให้มันโต
อือฮึ
ขณะเดียวกันธุรกิจใหม่ที่มันเสริมเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันไม่ได้ เป็นชั้นเดียวแบบในอดีตแล้ว ด้วยความที่เทคโนโลยีเข้ามามันมีความซับซ้อนค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วออกมาหมดมันเป็นการเสริม
ซับซ้อน
ฟีเจอร์ใหม่เข้าไปตลอดเวลาเพื่อที่จะ สร้าง เราเรียกว่าสร้างแพลตฟอร์ม
อือฮึ
ที่จะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ในอนาคต
อืมค่ะแต่เท่าที่เราดูพื้นฐานเราข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยคุณหมอมั่นใจว่ายังไงแล้วเนี่ยธุรกิจใหม่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันโตแน่นอนมันเป็น New S Curve ใหม่สำหรับเราใช่ไหมคะ
เราตั้งใจให้เขาเป็น New S Curve ใหม่ ใช่ไหมครับ อะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นมันมีความไม่แน่นอนอยู่แล้วคุณเนา แต่ว่าในฐานะที่เป็นคนทำเราก็ต้องมีความมั่นใจ ว่าเราจะทำมันได้
ค่ะ
คน KTC เนี่ย มีเลือดนักสู้ครับ เราบอกเขาว่า เราอยู่มา7ปีนี่เป็นปีที่8ที่เราอยู่เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่เราเห็นเลยว่ามันเป็นปีที่มีความท้าทายมาก และปีหน้าน่าจะหนักกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องการความร่วมมือร่วมใจของทุกคนมาช่วยเรา มาสร้างสิ่งนี้ด้วยกัน เราก็เชื่อว่าถ้าเขาร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย เราจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้
อืม New S Curve ของ KTC จะเกิดขึ้นในปีไหนคะ
เราเริ่มสร้างแล้วฮะ
ค่ะช่วงนี้อยู่ระหว่างการสร้าง
ครับเราเริ่มนะฮะเราเริ่มทยอยสร้างแล้วครับ ครับ
เราจะเริ่มเห็นเมื่อไหร่คะ
ผมว่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป
18เดือนที่คุณหมอบอกเนี่ย
ครับ วันนี้ เราเรียก S-curve ตัวใหม่จริงๆเรามีทำอยู่ 2-3 อย่างนะครับเอาตัวที่เราบอกตลาดไปแล้วก็แล้วกันคือตัว KTC พี่เบิ้ม
อืม
เราเรียก KTC พี่เบิ้มเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นตัวที่มาทำสินเชื่อ ส่วนบุคคลที่มี ทะเบียนรถสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะฮะแต่ KTC พี่เบิ้มเนี่ยไม่ใช่แค่สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยังเป็นสินเชื่อประเภทอื่นที่เกี่ยวข้องนอกจากปัจจุบันที่เราทำอยู่ รวมไปจนถึงสินเชื่อพิโก้แล้วก็นาโน
อืม ก็คือเราลงไปในระดับฐานรากมากขึ้น
ที่จริงเนี่ยมันไม่ได้ฐานรากมากขึ้นนะเพราะสิ่งที่เรามีอยู่มันฐานรากมากอยู่แล้ว มันอยู่ในระนาบใกล้เคียงกับของเดิมอาจจะต่ำกว่านิดหน่อยหรือสูงกว่านิดหน่อยและสูงขึ้นมา
อือฮะ อืมแต่ตรงนี้ก็แข่งขันสูงมากเลยนะคะทุกคนเห็นหมดว่านี่คือขนมหวาน
ขนมหวานหรือเปล่าเนี่ย มัน too early to say นะครับ คนเริ่มปล่อยเนี่ยไม่รู้หรอก เราจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไรอ่ะก็เมื่อระยะเวลาผ่านไป1ปีแล้วมันไม่เสีย
ค่ะ
นะครับ ของเราเนี่ยเราค่อนข้าง transparent ถ้าไม่จ่ายเข้ามาเนี่ยเรามาร์กเลย เรารู้เลยว่า
อืม
มันต้องเป็นปัญหา
อือฮึ
เรา ไม่เคยปรับแต่งบัญชีให้มันดูดี คือเวลาไม่ดีคือเราไม่ดี ตัวเลขไม่ดีเพราะอะไรเราบอกได้เลยว่าในงบของเราเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้ว เราปรับตลอดเวลา
ค่ะ
ฮะ
อือฮึเนื่องจากเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่านโยบายของเรายังไงแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความยั่งยืนการดูแลสังคมมากขึ้นแต่เราก็ต้องคือเราก็มีนโยบายอะ business model คือดูกำไรเป็นหลักนะคะ
ครับ
การเติบโตครั้งใหม่ของเราเนี่ยที่เรากำลังจะไปธุรกิจใหม่เนี่ยมันจะเท่ากับของเดิมไหมคะหรือว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยลงเพราะว่าฐานเราใหญ่มากขึ้น
จริงๆตัวใหม่เป็น driver ที่มีศักยภาพมากนะครับ
มีพลังมากไหมคะ
ผมเชื่อว่ามันสามารถโต อาจจะขึ้นมาไซส์เท่าของเดิมได้ในระยะเวลา5ปีนะ
อืม
เป็นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
คือ ตลาดตรงนั้นเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะ ผมแค่มองว่าแค่เราได้เปอร์เซ็นต์อยู่จะไม่จำนวนเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นี่เราก็สามารถโตเป็น2เท่าของตัวเราเองได้นะ
อืม
ทีนี้ ความสำคัญอยู่อย่างนี้ฮะขณะที่เราทำไปเนี่ย เราก็จะแฝงในสิ่งที่เราอยากทำให้กับสังคมด้วยเพราะฉะนั้นขณะที่เราทำไปเนี่ย เราก็คิดไปด้วยว่าเราจะทำอย่างไรที่ทำให้คนเนี่ย มีรายได้มากขึ้นคือ เราอยากสอนคนให้ทำอาหาร ทำข้าวทาน ไม่ใช่ไปเอาข้าวจากคนอื่นที่เขาทำเสร็จแล้วมาทาน
อืม
อันนี้คือความยั่งยืน
อืม ค่ะ คุณหมออยากจะบอกอะไรกับผู้ถือหุ้นไหมคะในระหว่างที่ตอนนี้เรากำลังฟอร์มตัวเพื่อสร้าง New S Curve ใหม่
ก็ คงจะบอกผู้ถือหุ้นให้สบายใจได้ว่า ได้ลงทุนกับ บริษัทที่มีความตั้งใจที่จะให้มีผลกำไรที่เติบโตทุกปีขณะเดียวกันเนี่ย เราตั้งใจจะเป็นบริษัทที่ มีความรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ เป็น หนึ่งใน แกนที่จะทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นต่อไปในอนาคต
แฟนๆ Money Chat อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ จะได้มีบทสัมภาษณ์ดีๆ อย่างนี้มาฝากคุณผู้ชมในทุกๆ ครั้งนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ